วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแอป Monitoring เพื่อดูว่าผลผลิตของ Solar เนี่ยเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาคุยเพราะว่าผมคือ MADCEO Solar Guru ครับบริษัทที่เราอยู่เนี่ยก็คือบริษัท PowerVault ประเทศไทยจำกัดนั่นเอง ซึ่งเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบโซลาร์เซลล์เลย จริงๆเนี่ยแอปหัวเว่ยเนี่ยเป็นแอปที่ง่ายมากๆในการดู Monitoring ของระบบโซลาร์เซลล์ เพราะในแอปนี้เนี่ยจะแสดงให้เห็นเลยว่าคุณผลิตไฟต่อนาทีเนี่ยเท่าไหร่ต่อวันเท่าไหร่ต่อเดือนเท่าไหร่ต่อปีเท่าไหร่นั่นเอง ในหน้าแรกเลยนะครับคือหน้า Overview ในหน้า Overview เนี่ยจะมีอยู่ สาม วงกลมหลักๆนะครับ วงกลมแรกเนี่ยคือวงกลมที่เขียนว่า Load คำว่า Load ตัวนี้เนี่ยหมายความว่าณตอนนี้เนี่ยโรงงานใช้กระแสไฟอยู่เท่าไหร่ ต่อมานะครับวงกลมต่อไปเนี่ยคือวงกลมที่เขียนว่า PV ในวงกลม PV ตัวนี้เนี่ยจะเขียนว่า Solar ณตอนนี้ผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเอง และวงกลมสุดท้ายก็คือวงกลมที่เขียนว่า Grid และเราก็จะเห็นเลยว่า load โรงงานใช้อยู่เท่าไหร่ Solar สามารถ supply ได้อยู่เท่าไหร่ และจาก grid เนี่ยเติมเข้ามาอีกเท่าไหร่นั่นเองครับไดอะแกรมตัวนี้เนี่ยเป็นไดอะแกรมที่เห็นได้ง่ายๆ และชัดเจนเลยเป็นการอัปเดตทุก ห้า นาทีนั่นเองครับ ต่อมานะครับในหน้าของ Statistic นั่นเอง Statistic เนี่ยจะเป็นการดูกราฟแล้ว กราฟที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม กราฟด้วยกัน กราฟสีแดงคือกราฟที่แสดงให้เห็นพฤติกรรมการใช้ไฟของโรงงาน กราฟสีเหลืองที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นกราฟที่แสดงถึงค่าความเข้มแสง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เราติดอยู่บนหลังคานั่นเองครับ ส่วนกราฟสีเขียวเนี่ยครับคือกราฟที่แสดงให้เห็นว่าโซลาร์เซลล์ผลิตได้เท่าไหร่นั่นเองครับ กราฟตัวนี้เราสามารถดูได้เป็นวัน เป็นเดือน เป็นปี หรือ Lifetime ก็คือตั้งแต่เปิดระบบนั่นเอง หากเลื่อนลงมาข้างล่างของ Statistic จะเห็นคำว่า Revenue เราสามารถใส่ได้เลยว่าค่าไฟเฉลี่ยต่อหน่วยที่เราจ่ายอยู่ณวันนี้เนี่ยเท่าไหร่ เมื่อเราใส่ค่าไฟเฉลี่ยต่อหน่วยตรงนี้เข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นให้เห็นเลยต่อวันว่า saving เป็นเท่าไหร่ ต่อเดือน saving เท่าไหร่ ต่อปีเป็น saving เท่าไหร่ เราไม่ต้องมากดเครื่องคิดเลขในมือถือเราเลยนะครับ และถ้าเกิดเลื่อนลงมาข้างล่างอีกสิ่งที่สำคัญมากสำหรับกลุ่มโรงงานเลย ก็คือในเรื่องของคาร์บอนเครดิต เราสามารถใช้คาร์บอนเครดิตเหล่านี้ไปเคลมคาร์บอนฟุตปรินท์ได้นะครับ และในไอคอนสุดท้ายคือ device device คือหมายถึงอุปกรณ์ ในระบบ monitoring หนึ่งเนี่ยครับผม อุปกรณ์จะแบ่งออกเป็น สี่ หมวดหมู่ด้วยกัน หมวดหมู่ที่ หนึ่ง เลยก็คือตัว smart locker หมวดหมู่ที่ สอง ก็คือตัว inverter หมวดหมู่ที่ สาม ก็คือตัว Janitza หรือไม่ก็ตัว power sensor นั่นเองครับ หมวดหมู่สุดท้ายก็คือตัว weather station เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณดูแล้วใน device จะมีทั้งหมด สี่ อุปกรณ์หลักด้วยกัน ในแต่ละอุปกรณ์ที่เราเห็นในค่าของ device เนี่ยเราสามารถดูได้เลยว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยฟังก์ชันปกติไหม โดยการที่ค่ามันจะขึ้น normally function faulty online offline standby จะเป็นการบ่งบอกถึงสถานะของ inverter หรืออุปกรณ์แต่ละตัวนั่นเองครับ แอปพลิเคชันวันนี้ที่ผมสาธิตไปเนี่ยคือแอปพลิเคชันของหัวเว่ยซึ่งชื่อว่า FusionSolar เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้เลยบน Android หรือว่าแพลตฟอร์มของ iOS นั่นเองนะครับ แต่ในการที่จะดาวน์โหลดมาแล้วสามารถใช้ได้ พวกคุณก็ต้องติดตั้ง Solar ก่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะคิดถึงที่จะติดตั้ง Solar อย่าลืมติดต่อมาที่ PowerVault นะครับ ขอบคุณครับ